สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็ วันนี้เนาะนะครับเป็นวันที่เซ็ตเนี่ยนะครับเด้งมาค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ มาจากเรื่องของการคลายกังวลนะครับ คลายกังวลเรื่องสงครามรัสเซียนะครับ ก็บังเอิญเหมือน เขามาซ้อมรบเล่นๆนะ <laughs> แถวแถวชายแดนยูเครนเนาะนะครับ คนก็เลยตกใจกันว่าเฮ้ย มันจะจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สี่กันอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ คนก็เลยตกใจเนาะหุ้นก็ตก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 เข้ามานะครับ แล้วก็มีเรื่องของความกังวลเงินเฟ้อนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันมัน มันดีดตัวขึ้นมาสูงมากนะครับ ก็เลยทำให้กลุ่มพวกหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยเป็นตัวดันเซ็ตขึ้นไปนะครับ โอเคก็ ต้องเรียกว่านะนะครับ ต้องเรียกว่า ในส่วนของ เซ็ตเนี่ยแรงกดดันใน ในเรื่องขาลงเนี่ยก็น่าจะน้อยลงแล้วนะครับ ก็น่าจะน้อยลงแล้ว แล้วก็แต่น้ำมันเนี่ย ผมว่าลง ถ้ามันลงไม่มากนะครับ เช่นแบบ ยืนอยู่ระดับ เจ็ดสิบ เหรียญ แปดสิบ เหรียญนะครับ หลังจากเรื่องคลายคลายกังวลนะครับ ผมว่านะ กลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัวนำเซ็ตกับกลุ่มที่เป็นพวกเปิดเมืองนะครับ อย่างหุ้นค้าปลีกวิ่งมาแทบจะ ยกแผงกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ ซี พี โอ เนาะ นะครับ ก็วิ่งมาแบบ ถ้าถ้าเบรกมาก็คือขาขึ้นแล้วแหละนะฮะ ประมาณนี้หรือหุ้นแบบหลายๆตัวนะฮะ อย่างตัวมิ้นเซนเทลนะครับ ก็ วิ่งมาเหมือนกัน สะท้อนอะไรนะฮะ สะท้อนเรื่องของ ความกังวลนะฮะ เรื่องเริ่ม เริ่มหมดไปนะครับ เริ่มหมดไป โอเค ก็ อ่าแล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ประเด็นที่ดัน ดันเซตบ้านเราก็คือเรื่องของการที่อเมริกาจะลดดอกเบี้ย เอ้ยจะขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละ แต่ของไทยเนี่ยกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็คงอีกสักพักหนึ่งนะ เพราะว่า คืออเมริกาเนี่ยเขาเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นจนตอนนี้จะชะลออยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าบ้านเรายังยังไม่ได้เริ่มเปิดเมืองกันแบบ เต็มตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ อ่ามันก็เลยทำให้การฟื้นของเราเนี่ยช้ากว่าเงินเฟ้อขึ้นเหมือนกันแต่อาจจะขึ้นช้ากว่านะครับ ประมาณนี้ก็ น่าจะทำให้เศรษฐกิจ พอไปได้นะครับ หุ้นก็เลยวิ่ง วิ่งวิ่งขยับขึ้นมานะครับ ส่วนฝั่งอเมริกานั้นนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นดอกเบี้ยเนาะ หุ้นกลุ่มที่เป็นหุ้นโกลด์นะครับ ก็โดนเทเอาเทเอานะครับ แล้วก็เงินก็มาซื้อทั้งโลกเนี่ย แถบแถบบ้านเรานะนะครับแถบอินเดียอาเซียนเนี่ยนะครับ โซนนี้หุ้นในตลาดก็จะเป็นหุ้น value จะเป็นส่วนใหญ่พวกหุ้นแบงค์นะฮะมาดู มาดู index หุ้นแบงค์นะฮะ นี่ วิ่งกันแบบ กระจุยกระจายนะครับ งบก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ โอเค ก็เลย หุ้นบ้านเรามีทั้งแบงก์มีทั้งพลังงานนะครับ ก็เลยถูก ถูกดันขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็น เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ประมาณนี้ โอเค ส่วนวันนี้นะฮะ คือ หัวข้อของวันนี้นะครับ เรา มาจากตัวเราไปเห็นงบการเงินนะครับ ของหุ้น Kerry Express นะครับ เขา ประกาศงบออกมานะครับ ไตรมาสสี่ก็ขาดทุนไป หกร้อย กว่าล้านนะครับ ขาดทุนแบบ เยอะมากนะครับ เราก็เลยอยากรู้แหละว่า ไอ้ step แบบนี้เนี่ยนะนะครับ มันจะ จังหวะที่มันลงเนี่ย จะลงได้อีกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อะไรเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตัว Kerry เนี่ยนะครับ หุ้นเขากำลังจะขึ้นนะครับ โอเค อ่า อย่างวิธีการอ่านเนาะนะครับ เราก็เข้าไปดูในหน้าข่าวนะครับ มันมี มันมีประเด็นนะครับที่ที่น่าสนใจ นี่ครับ อันนี้เป็นคำอธิบายผลประกอบการนะ เอาจริงนะครับ ถ้าถ้าให้เรานึกภาพนะนะครับ ก็คือ ราคาไม่ใช่ ยอดขายเนี่ย ก็คือราคาคูณด้วยปริมาณนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่างบริษัท Kerry เนี่ย จะเป็นบริษัทที่ ให้บริการการขนส่งสินค้านะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ตัว Kerry นะครับ สิ่งที่ที่ ไอ พี โอ มาแล้วก็ทำวันนี้เลยเนี่ยนะครับ ก็คือพยายามใช้สารพัด สารพัดเครือข่ายนะครับ ช่องทางการส่งที่ เขามีกระจายไปทั่วประเทศเนี่ย กับแบรนด์ของเขาเนี่ย ในการ พัฒนานะฮะ พัฒนาอย่าง เรื่องของ ไปดิวดิวเจ้าใหม่ๆอ่านะครับ อย่างเช่น อ่าไปส่งสินค้าห้องเย็นนะฮะ ไปส่งพวกจับ อีคอมเมิร์ซนะครับ เพจไหนดังๆก็ ฉันไปตั้งสาขาให้เลยนะฮะ นี่ social commerce อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้มีแบบ ราคาประหยัดนะฮะ อันนี้จะเป็นพวกอาจจะตั้งบูธเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับ มาก็ได้ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัว ปริมาณการจัดส่งพัสดุนะครับ ปีนี้นะครับ ทั้งปีก็คือ เพิ่มขึ้นนะครับ มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตัวผู้ใช้บริการนะครับ ตัวผู้ใช้บริการก็ ต้องเรียกว่ามีการเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มูลค่าการให้บริการก็ เพิ่มขึ้นนะฮะ ลูกค้าใช้ e-payment ก็เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค คุณ จัดส่งพัสดุนะ ทั้งปีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาดู รายได้นะครับ ในไตรมาสสี่ก็คือ เพิ่มขึ้นมาแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า ไอ ตัวสิ่งที่เขา กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือใช้กลยุทธ์เรื่องเรื่องของราคานะครับ กลยุทธ์เรื่องของราคาก็คือมีการลดแลกแจกแถมนะฮะ ลดแลกแจกแถมแบบ กระหน่ำ summer sale ซ้ำว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่าลืมว่าคุณไปลดแลกแจกแถม แต่ว่าคุณมีต้นทุนคงที่อยู่นะครับ อย่างเช่น เรามีพวกที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับ มีอยู่ สองพัน กว่าล้าน ทำไมน้อยจัง อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นพวก สินทรัพย์ที่เช่ามานะครับ ใช่ไหม ตึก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  อ่ะ ถูกแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นสินทรัพย์ที่เช่ามานะฮะ อย่างรถยนต์ขนส่งอะไรพวกนี้ก็ เช่ามานะครับ เช่าซื้อมานะครับ ก็รถยังไม่ได้เป็นของเรานะครับ อืม แล้วก็แต่แต่ถ้าถ้าดูทั้งปีนะ รายได้ก็คือไม่ได้ ไม่ได้เติบโตเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้คือยังยังยังถือว่าพอใช้ได้ แต่ถ้าดูเป็นงบปีนะ อ่า เห็นจำภาพตรงนี้ดีๆนะครับ เก้าเดือนพันล้าน อันนี้เก้าเดือนหกร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดู กำไรนะกำไร ตึกตึก กำไร สุทธินะครับ จาก พันสี่ร้อย เนี่ย นะ เมื่อกี้เก้าเดือนนะ หกร้อยนะครับ ทั้งปีเหลืออยู่ สี่สิบหกนะคือปกติงบการเงินเขาจะ ไม่ค่อยทำไอ้นี่มาให้นะครับ เขาจะไม่ค่อยทำแบบ งบไตรมาสสี่มาให้ เราต้อง เอาเต็มปีตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยนะฮะ ลบด้วยงบเก้าเดือนนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าไตรมาสสี่ของ Kerry Express เนี่ยนะครับ ขาดทุนไป หกร้อย ล้านบาทนะฮะ ก็เลยทำให้กำไรทั้งปีเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบหก ล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Gross Margin ทั้งปีนะ จาก สิบหก ล้านนะครับ เหลืออยู่ เจ็ด ล้านนะฮะ แล้วก็พอ กำไรขั้นต้นหาย อี บี อี บิท นะ อี บิท จาก เก้าจุดแปด นะครับ ก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เน็ตสุทธิก็เหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยอดขายโดยรวมก็ยังลดลง อันเนี้ยมัน สะท้อน แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงสัดส่วนนะ สัดส่วนลูกค้าก็ยังใกล้ๆเดิม แล้วก็จะไปเน้นพวก บี ทู บี นะฮะ ก็คือบริษัทต่อบริษัท มากขึ้น แต่ว่าไปดูยอดก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แค่ สามร้อย กว่าล้านจากเกือบ สองหมื่น ล้านนะฮะ อ่ะลักษณะแบบนี้นะนะครับมันมัน มันเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจากอ่า เรามี เรื่องของ Fixed Cost นะครับ Fixed Cost ที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าพอคุณไป ลดแลกแจกแถมนะฮะตัว Gross Margin มันคือรายได้เนี่ยมันก็จะลดลง แต่ว่าต้นทุนคุณเนี่ยเท่าเดิมนะฮะราย รายได้ลดลงต้นทุนเท่าเดิมนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับ คือต้องเรียกว่าเป็นบริษัทที่มีต้นทุนคงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ลักษณะหุ้นแบบนี้เนี่ยนะเป็นหุ้นที่เราต้อง เราต้องตามนะนะครับเราต้องเราต้องตามเพราะเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าในจังหวะที่คุณยังทำธุรกิจไม่คุ้มทุนเนี่ยกำไรมันจะไม่เหลือแบบนี้นะฮะแต่ว่า วันไหนที่ตัว รายได้เนี่ยเขาถึงจุดคุ้มทุนขึ้นมานะครับเพราะฟิกคอร์สเขาลงลงไว้หมดแล้วถูกไหมฮะ เหลือเหลือแค่รอถึงจุดคุ้มทุนนะครับรายได้เพิ่ม แสดงว่าไตรมาสต่อๆไปนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก็คือตัวรายได้เนี่ยจะต้อง เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องห้ามห้ามลดลงนะห้ามลดลง อ่ะถ้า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 ยังเพิ่มขึ้นเนี่ยจะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าต้นทุนเขาก็เขาก็มีคงที่อยู่เท่านั้นแหละนะฮะ อ่ะอันนี้จะเป็นของ เอส ซี บี นะนะครับเขาก็คาดการไว้พอดีนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่า อ่ามีตลาดนะครับเป็นเรื่องของ เอ่อไปจับมือกับ Central Retail นะฮะ ขนของใหญ่ๆเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ ต้องเรียกว่า เอ่อ ตึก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 อ่า อันนี้นะครับแล้วก็ต้องเรียกว่ามันจะมี พอพอติดโควิดเนี่ยมันต้องมีพวก spare spare พนักงาน spare อะไรนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะมันก็จะเป็น cost ที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยที่เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการเตรียมทรัพยากรสำรองเดี๋ยวพอโควิดจบอะไรจบนะครับแล้ว ตัวออเดอร์นะออเดอร์ออเดอร์มันยังมามันยังเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะถึง ถึงจุดคุ้มทุนนะครับประมาณสัก ปี หกหกประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้เราดูตรงนี้นะนะครับ ลักษณะลักษณะการ growth จะเป็นแบบนี้ฮะ แต่ก่อน growth ก็ยี่สิบใช่ไหมฮะแล้วพอเริ่ม แหมจริงๆมันก็ <laughs> ค่อยๆลงมาเรื่อยๆแล้วนะนะครับ พอเริ่มถึงไม่จุดคุ้มทุนเห็นไหมครับว่า ตัว gross margin ก็จะแย่ลงนะครับและจังหวะที่ยอดขายคุณยังโตต่อ นี่ครับ เนี่ยจาก หมื่นแปดพัน ขึ้นมา สองหมื่น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน นะฮะ Gross Margin เนี่ยมันก็จะ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ จาก หกจุดเจ็ด มา แปดจุดสอง มา เก้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วทีเนี้ยกำไรมันก็จะกระโดดขึ้นมานะครับ กำไรก็จะกระโดดขึ้นมา ตืด Net Profit Margin นะครับ อ่ะ กระโดดขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะ หลังจากเลย สังเกตนะ จังหวะที่ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนเนี่ย กำไรแค่ล้านเดียว แต่จังหวะที่พอถึงจุดคุ้มทุนแล้ว ยอดขายโต Gross Margin มา คือ รายได้ส่วนที่เกินต้นทุนคงที่ไปทั้งหมดเนี่ย มันจะกำไรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ มันจะกระโดดแรงมาก เนี่ยเนี่ยไอ้จังหวะแบบนี้แหละนะครับ มัน ตัวหุ้นมันจะค่อนข้างแรงนะครับ โอเค ถามว่า ราคาเนี้ย พี อี จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตึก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  อันนี้เขาไม่ได้ คาดการมาให้เนาะ เราก็ทำเองก็ได้นะครับ ก็คือเอา Market Cap ตั้งนะ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย เอ้ย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะ หารด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน พี อี ณ วันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดทางกำไรได้เท่านี้ก็คือ ห้าสิบห้า เท่า ก็ยังแพง ซึ่งปัญหาคือ เราเราไม่รู้ด้วยว่า กำไรฮะ มันจะขึ้นมาถึงจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนเดิมได้ที่เท่าไหร่นะฮะ สมมุติ ปรับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็จะ พี อี ประมาณ ยี่สิบเก้า เท่านะครับ และณ ณ ณ ระดับราคานี้นะครับ ถามว่าแพงไหมก็ยัง ยังแพงอยู่นะครับ จริงๆหุ้นตัวนี้นะครับ น่าจะเรียกว่าเป็น ยูนิคอร์นตัวหนึ่งของไทยได้นะครับ แต่ว่าบังเอิญ เจ้าของเคอรี่เขา อยู่ฮ่องกงไงนะครับ เขาก็เลยไม่นับ <laughs> ไปนับตัว Flash Express แทนนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปก็คือเซ็ตเนี่ย พบกับข่าวดีนะครับว่ารัสเซียเขาก็ เริ่มที่จะเจรจากันได้นะครับ ก็น่าจะส่งผลให้ sentiment กับสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ